ไปเบิงนะครับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดครับซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการจัดกิจกรรม GLO เติมฝันปันสุขให้น้องๆศูนย์การศึกษาพิเศษร้อยเอ็ดครับ พันโทหนุนสันสนาคมครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดกิจกรรม CSR ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและ GLO เติมฝันปันสุขโดยมีนายชูศักดิ์ รัตบุรีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสลากกินแบ่งรัฐบาลผู้อำนวยการศูนย์การฝึกศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดและน้องๆนักเรียนเข้าร่วมที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดตำบลอุเมาอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดโดยได้ส่งมอบถุงห่วงใยจำนวน200ถุงพร้อมทั้งมอบอาหารว่างและเครื่องดื่มรวมถึงสนับสนุนอาหารกลางวันให้กับน้องๆด้วยความมุ่งหวังให้เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขผ่านการส่งต่อความปรารถนาดีด้วยความจริงใจอย่างเต็มใจเพื่อให้น้องๆนักเรียนได้เติบโตและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขสำหรับการจัดกิจกรรม CSR ในเทื่อนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมสลากสัญจรซึ่งในงวดวันที่1กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เดินทางไปออกรางวัลสลากสัญจรณหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอร้อยเอ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดได้เห็นขั้นตอนและวิธีการออกรางวัลโดยตนเองจะได้บ่หลงเชื่อกลมิจฉาชีพที่ทำการหลอกต้มตุ๋นผ่านทางสังคมออนไลน์และอ้างว่าสามารถให้ตัวเนี่ยเลขที่จะออกรางวัลได้ครับ